อ๊ะอาย สกุณาพรคือต้าวความสุขของย่าจ๋าพี่น้อง ภาพบรรยากาศโมเมนต์น่ารักน่ารักของย่านุกับหลานสาว ช่วงนี้บ่เว้าถึงบ่ได้พี่น้องคะ คือย่านุเพิ่นก็ยิ้มแบบอิ่มเอิบแฮงค่ะกับหลานสาว เป็นอีหยังที่น่ารักมากๆ สำหรับย่าจ๋ากับน้องอ๊ะอาย สกุณาพร มีภาพโมเมนต์บรรยากาศน่ารักน่ารัก ให้แม่ๆ แฟนคลับ FC ได้ประทับใจหลายภาพพี่น้อง พระอ๊ะอาย สกุณาพรคือต้าวความสุขของหลายๆ คนพี่น้อง วันก่อนนะคะ ยายสิทธิ์ขอเว้าถึงมื้อก่อนหน้านั้นอีกมื้อหนึ่งพี่น้อง ภาพบรรยากาศโมเมนต์ของน้องอ๊ะอายกับลุงใหญ่ของเขาก็น่ารักพี่น้องคะ มื้อที่ลุงใหญ่เพิ่นสิไปรับใบประกาศนะคะพี่น้อง เป็นอีหยังที่น่ารัก เดี๋ยวยายสิทธิ์สิให้ขออนุญาตคลิปของผู้จัดการใหญ่นะคะ ให้ได้เบิ่งถึงความน่ารักของผู้จัดการใหญ่ของลุงใหญ่ของน้องอายนั่นแหละพี่น้องคะ แล้วมื้อนี้ ตอนนี้พี่น้องมาเบิ่งความน่ารักของย่าหลาน โมเมนต์น่ารักน่ารักของย่าหลานพี่น้องคะ มาดูรอยยิ้มอันเอิบอิ่มของย่าหลานพี่น้อง มาเบิ่งความน่ารักของย่ากับหลาน เป็นอีหยังที่น่ารักมากๆ พี่น้อง ค่ะ มาดูคลิปนี้กันเลยค่ะ รอยยิ้มของย่ากับหลาน ย่าเพิ่นก็ยิ้ม ยิ้ม อีหล่าน้อยก็สวยงามโดดเด่นสง่าอีหลีพี่น้อง เด็กคนนี้บอกเลยสง่า สง่างามมาก ส่ำนี้ก่อนค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าอีหล่าน้อยของเฮานะคะ ได้ออกมาโชว์เพลงนะคะ ของอีหล่าน้อยนั่นเองนะคะ แต่ยายสิทธิ์ที่ให้เบิ่งนั่นคืออยากให้เบิ่งความสุขของย่านุพี่น้อง บ่เว้าถึงบ่ได้เลย ย่านุกับหลานสาว คือเป็นอีหยังที่ช่วงนี้นะคะ ย่านุมีความสุขมากๆ ตั้งแต่หลานสาวเพิ่นออกจากโรงพยาบาลมานี่คือดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะพี่น้อง เพิ่นดูแลเพิ่นดีมาแต่ใดอยู่ดอก แต่ว่าเฮาเพิ่งจะมาจับตามองว่าย่านุนี่เป็นอีหยังที่แบบดูแล้วมีความสุขมากๆ เลย เมื่อได้อยู่กับหลานสาวนะคะ สิ่งที่เฮาเห็นพิสูจน์ได้ก็คือรอยยิ้มของย่านุที่มีความสุขมากๆ ขอบอกเลยค่ะพี่น้องค่ะ แล้วสิ่งที่ยายสิทธิ์เว้าไว้ว่า อีหล่าน้อยกับลุงใหญ่เพิ่นกะบ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง สำหรับผู้จัดการใหญ่นะคะ เพิ่นบ่แม่นคนธรรมดา แต่ยายสิทธิ์ก็หัวตะรู้พี่น้อง บ่แม่นว่าเพิ่นไปกับหมอลำเพิ่นสิบ่ได้นี่เด้อ บ่ได้แท้พี่น้องค่ะ ผู้จัดการใหญ่นี่ ยายสิทธิ์หัวตาเห็นพี่น้องค่ะ ว่าหนึ่งวันที่ผ่านมาที่เพิ่นโพสต์นะคะ แต่ยายสิทธิ์ก็เห็นอยู่ดอกว่าเพิ่นน่ะมาหาหลานสาวแล้วก็ อ๋อ มาขอกำลังใจ มื้อก่อนหน้าที่ลุงใหญ่นะคะเพิ่นสิเดินทางไปรับใบประกาศนะคะเพิ่นก็ได้มาขอกำลังใจจากหลานสาวเป็นคำอวยพรจากหลานสาวขี้ดื้อของเพิ่นนะคะพี่น้องแล้วลุงใหญ่เพิ่นไปหยังติพี่น้อง ยายสิทธิ์เพิ่งทราบว่าลุงใหญ่นะคะวันนั้นไปรับมอบใบรับรองคุณวุฒิการศึกษาเป็นด็อกเตอร์พงศักดิ์อริยสุนทรกุลป๊าดพี่น้องเพิ่นเป็นฮอดด็อกเตอร์ข่อยกับหัวตะฮู้พี่น้องคะอีหยังสุดยอดมากๆสำหรับลุงใหญ่หรือผู้จัดการใหญ่หรือลุงใหญ่ของอีหลานั่นเองพี่น้องคะมื้อนั่นนะคะเพิ่นได้มา หาหลานสาวมา ขอกำลังใจจากหลานสาวเพื่อเดินทางไปนี่แหละพี่น้อง รับรองคุณวุฒิการศึกษานี่แหละ พี่น้องคะแล้วสิ่งที่อีหลาน้อยอยากได้สิ่งที่ลุงหลานเพิ่นเว้ากันน่ารักมากๆพี่น้องบอกเลยว่าน้องอ๊ะอาย สกุณาพรคือต้าวความสุขของหลายๆคนพี่น้องมาฟังเขาเพิ่นเว้ากัน เดี๋ยวนะคะพี่น้อง
จะได้อะไรบอกลุงเลย ทุเรียน
ไม่
เอา
หนูอยากได้รถ
รถอะไรคะ
รถมอไซค์ หนึ่งคัน
มอไซค์อะไรวะ
มอไซค์คันเล็กๆกับลุง
หมอไฟฟ้าเราบอกได้เลยค่ะ
หนูไม่เอารถก็ได้
หนูอยากได้อะไรอีก
หนูอยากได้สวนทุเรียน10 ไร่
10 ไร่สวนทุเรียนที่เขาใส่กระดาษใช่ไหมลูก
สวนทุเรียนที่เราเขาปลูก10 ไร่ลุงต้องทำให้ลุง
เอารักลุงก่อน
รักลุงที่สุดเลย
โอ้ย
ค่ะพี่น้องนี่คือบอกเลยว่าสร้างความสุขให้กับไผก็สร้างที่อยู่ไกลอีหลาคือมีรอยยิ้มอ่ะพี่น้อง โมเมนต์นะคะของระหว่างย่านุแล้วก็ลุงใหญ่ของเขาเป็นอย่างที่น่ารักมากๆแต่พี่น้องขาขอบอกว่าวันนั้นนะคะสิ่งที่หลานอยากได้กับสิ่งที่ลุงใหญ่เอามาฝากคนละเรื่องเลยพี่น้องขาบาดที่นี่ ลุงใหญ่เพิ่นหาทุเรียนให้หลานบ่ได้พี่น้องขาสิ่งที่ลุงใหญ่ได้ให้หลาน บักแตงโมพี่น้องมาเบิ่งสีหน้าของผู้ใดบักแตงโมพี่น้องนางบักแตงโมอุ้มอยู่ในมือพี่น้อง ค่ะนี่คือสิ่งที่ลุงใหญ่เพิ่นได้มาให้หลานนะคะเพราะว่าช่วงนี้ก็บ่แม่น ช่วงฤดูทุเรียนนะคะก็สิหายากจักหน้อยนั่นแหละลุงใหญ่เพิ่นก็เลยได้ซื้อแตงโมมาฝากหลานนะพี่น้องนี่คือความรักความอบอุ่นของครอบครัวเสียงวิหกพี่น้องคะยายสิทธิ์ก็เลยอยากนำมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังว่า รอยยิ้มใครใครก็ตามที่อยู่ใกล้อ๊ะอาย สกุณาพรคือได้รับความสุขแล้วก็รอยยิ้มกลับมาอย่างแน่นอนพี่น้องสิ่งที่ยายสิทธิ์นำเสนอมื้อนี้คือโมเมนต์น่ารักน่ารักจากย่านุนะคะย่านุนี่บอกเลยว่ายายสิทธิ์ประทับใจตั้งแต่สมัยเพิ่นไปถ่าย MV เพลง ของน้องอ๊ะอาย สกุณาพร เพลงใหม่ล่าสุดนี่นะคะ ลำโขงบ่กั้นฮักนี่แหละพี่น้อง แล้วเห็นความฮักที่แบบว่าเป็นธรรมชาติของย่านุอะพี่น้อง คือดูแลหลาน ซัพพอร์ตดูแลอย่างใกล้ชิด อุ้มเอา หอบเอา กั้งห่มเอา เป็นอีหยังที่น่ารัก แล้วทุกมื้อนี้เพิ่นมาออกนี่แหละ เวลาเพิ่นได้ออกทำการแสดงหน้าเวทีกับหลานสาวเพิ่นน่ะ เป็นอีหยังที่น่ารักอบอุ่นมากๆ สำหรับย่านุนะคะ หรือบอสนุนั่นเองค่ะ สำหรับเรื่องราวนี้นะคะ ยายสิทธิ์อยากมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังถึงความอบอุ่นของครอบครัวเสียงวิหคที่มีให้กับน้องอ๊ะอาย สกุณาพรนะคะ เป็นอะไรที่อบอุ่นมากๆ แล้วเป็นอีหยังที่แบบว่า ความฮักอะพี่น้อง เฮาบ่สามารถเอาอิหยังมาทดแทนหรือว่าเอาอิหยังมาวัดได้เด้พี่น้องคะ คือต้องเกิดจากใจจริงๆ นะคะ แล้วก็ออกจากใจจริงๆ แล้วเฮาก็สามารถสัมผัสได้จากการกระทำพี่น้อง การกระทำถ้าเป็นคำเว้านี่ ผู้ใดก็เว้าได้พี่น้อง แต่การกระทำอะ ที่เรามีให้กันและกันน่ะ มันต่างกันพี่น้อง ฮักแท้กับฮักโดยคำเว้ามันคนละอย่างพี่น้องคะ นี่ล่ะค่ะ สำหรับมื้อนี้นะคะ ยายสิทธิ์ก็เลยได้นำมาเว้าถึงความอบอุ่นของเสียงวิหคนะคะ บ่ว่าสิเป็นไผก็ซ่างที่ได้อยู่ใกล้กับอีหล่านะคะ คืออีหล่านี่เป็นคนที่สร้างรอยยิ้มสร้างความสุขให้กับทุกๆ คนนะคะ สำหรับน้องอ๊ะอาย สกุณาพรนะคะ คือบอกเลยว่าเด็กคนนี้มีบุญมากๆ และเป็นความสุขของหลายๆ คนนะคะ นี่ล่ะค่ะ สำหรับมื้อนี้ยายสิทธิ์ก็นำเรื่องราวของน้องอ๊ะอาย สกุณาพร ออกมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง นำโมเมนต์น่ารักๆ ของย่าจ๋ากับลุงใหญ่นะคะ มาเว้าสู่ฟังพี่น้องคะ เพราะว่ายายสิทธิ์แล้วอดบ่ได้ ยายสิทธิ์เห็นแล้วอดบ่ได้พี่น้อง เห็นรอยยิ้มที่แบบเต็มไปด้วยความสุขของย่านุ ที่ได้จับแขนหลานย่างออกมาด้านหน้าเวที มาพบปะกับแฟนคลับ FC ทางด้านหน้าเวที แล้วเป็นอีหยังที่แบบเฮาเห็นแล้วเฮาก็สุขน่ะ เชื่อมั่นว่าย่านุก็มีสุขเช่นกันพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ